เพื่อนๆจ๋าช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามให้หนูจีนกับพี่จาด้วยนะจ๊ะ
หนูจีนกับหนูจา ตอน พระราหู กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเศรษฐีร่ำรวยคนหนึ่ง มีบุตร3 คน เมื่อเขาทำบุญให้บิดา บุตรทั้งสามทำบุญด้วยการตักบาตร บุตรคนโตเอาขันทองมาใส่ บุตรคนรองเอาขันเงินมาใส่ ส่วนบุตรคนสุดท้ายแย่งไม่ทัน เลยต้องเอากระทายหรือกระบุงเล็กๆที่ใช้ตักหรือตวงข้าวของคนโบราณมาใส่ เป็นเหตุให้น้องคนสุดท้องโกรธพี่ทั้งสองมาก ยิ่งกว่านั้น เมื่อตั้งสัจจาธิษฐาน พี่ชายคนโตก็อธิษฐานว่า ขออานิสงส์ผลบุญของข้าพเจ้าที่ได้ใช้ขันทองคำนี้ จงส่งผลให้ข้าพเจ้าได้เกิดในรัศมีกายสุขสว่าง และวรรณะเปล่งปลั่งดุจดังทองคำอันเจิดจรัส ส่วนน้องคนรองก็ได้อธิษฐานว่า ขออานิสงส์ผลบุญของข้าพเจ้าที่ได้ใช้ขันเงินใบนี้ จงส่งผลให้ข้าพเจ้าได้กำเนิดเป็นผู้มีรัศมีกายและวรรณะเป็นสีขาวนวลสว่างดุจเงินน่าพิสมัย ส่วนน้องชายคนเล็กเมื่อได้ยินพี่ทั้งสองอธิษฐานก็ให้รู้สึกขัดเคืองหมั่นไส้น้องชายคนเล็ก จึงตั้งดวงจิตอธิษฐานว่า ขอให้ข้าพเจ้า จงกำเนิดมีร่างกายอันใหญ่โตมโหฬารอย่างประมาณไม่ได้ให้ใหญ่ถึงขนาดที่สามารถบดบังทุกแสงสว่างได้ทุกเมื่อ ไม่ว่าจะยามทิวาหรือยามราตรี ครั้นทั้งสามพี่น้องตายลง ต่างก็ไปเกิดตามที่ตนเองตั้งใจอธิษฐานไว้ น้องคนสุดท้องจึงไปเกิดเป็นพระราหูและคอยบดบังพระอาทิตย์และพระจันทร์เสมอมา อันนี้ก็เป็นตำนานแห่งจันทรุปราคาและสุริยุปราคาที่เล่าต่อๆกันมาน่ะ ยายสุนแม่ค้าขายขนมจีนเล่าตำนานของราหูอมจันทร์ให้เด็กๆฟัง คืนนี้จะได้เห็นแน่ๆใช่ไหมครับยายสุน ป่านถามขึ้นอย่างตื่นเต้น แม่บอกว่าต้องหาอะไรมาเคาะเคาะเคาะไล่พระราหูเพื่อไม่ให้มันอมจันทร์ด้วยนะ เคพูด แม่เราก็ไม่ให้ออกจากบ้านด้วยอ่ะ หนูจีนพูดต่อ เอ้าทำไมอ่ะทำไมไม่ออกจากบ้าน ก้าวถามหนูจีนด้วยความสงสัย อ๋อ ก็มันมืดแล้วไงล่ะ หนูจาพูดตอบแทนหนูจีน เด็กๆทุกคนหัวเราะชอบใจในคำตอบของหนูจา แต่ก็มีอีกตำนานหนึ่งนะเขาเล่าว่า ยายสุนเห็นเด็กๆสนใจ จึงเล่าอีกตำนานหนึ่งเกี่ยวกับพระราหูให้เด็กๆฟังว่า พระราหูกับพระจันทร์และพระอาทิตย์ มีเรื่องโกรธเคืองกันอยู่ คือ เมื่อครั้งเทวดากวนน้ำอมฤต เทวดาพยายามกีดกันไม่ให้พวกอสูรได้ดื่มน้ำอมฤต แต่พระราหูซึ่งมีกำเนิดเป็นอสูร ได้ปลอมตัวมาเป็นเทวดา และได้เล็ดลอดเข้าไปดื่มน้ำอมฤตนั้นได้สำเร็จ พระอาทิตย์และพระจันทร์ซึ่งเป็นเทวดาอยู่ในที่ประชุม เห็นพระราหูทำเช่นนั้น จึงทูลกับพระนารายณ์ให้ทรงทราบ พระนารายณ์กริ้วจึงเอาจักรขว้างถูกตัวพระราหูขาดเป็นสองท่อน แต่ด้วยว่าน้ำอมฤตที่พระราหูได้ดื่มนั้น ไหลไปจนถึงกลางตัวพระราหูแล้วพอดี ครึ่งบนของพระราหูที่ถูกตัดออกจึงกลายเป็นอมตะ จากนั้นเมื่อครั้งใดที่พระราหูได้พบเจอพระอาทิตย์หรือพระจันทร์ พระราหูก็จะจับมากลืนกินด้วยความโกรธแค้นที่เทวดาทั้งสององค์นำเรื่องไปทูลพระนารายณ์ แต่อมไว้ในปากได้ไม่นานก็ต้องคายออกมา เพราะทนความร้อนและรัศมีของเทวดานพเคราะห์ทั้งสองไม่ได้ เกิดเป็นเหตุการณ์ปรากฏการณ์สุริยุปราคาและจันทรุปราคาตามคติความเชื่อของคนโบราณ เด็กๆทุกคนตั้งใจฟังตำนานเรื่องเล่าอย่างสนุกสนานและสนใจ ทั้งๆที่เด็กๆก็เคยได้เรียนรู้มาจากในห้องเรียนแล้วว่า ปรากฏการณ์สุริยุปราคาและจันทรุปราคานั้นก็เกิดขึ้นจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติของโลก